นะคะลมกำลังมาอ้าว
อ่ะพร้อมพร้อมพร้อมน้องการ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตาแกแฟมิลี่ค่ะ เย้ วันนี้เราจะไปหาซื้อว่าวค่ะ ไปกันเลย ไปกันเลย ถึงร้านขายว่าวแล้วค่ะ
เขาเก็บเพราะว่าลมมันแรงนะคะลมมันแรงเราก็เลยมาเลือกว่าวกัน
แม่หนูอยากได้อัน
ฮะ อะไร
มามีตัวใหม่นะนะคะ
อ๋อ
สีแดงสีแดงก็มีตัวใหม่ลูกใช่ไหม นี่ไงนี่ไงพี่สีชมพู ก็เนี่ยน้ำเงินนี่ก็สวย
อืมน้ำเงินไหมลูก
เอาน้ำเงินดีกว่านะ เอาตัวนี้เหรอ
เออซื้อซื้อเชือกเพิ่มด้วยนะคะ
เอาลองเอาถือไว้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 
หนูก็ชอบจักรยานด้วย
มันจะมีแยกแยกไม้ออกมาอย่างนี้
อ๋อโอเค
สองฝั่งทีนี้ก็แยกมาอย่างนี้เนี่ยแล้วก็มาซุกใส่นี่แล้วก็ใส่นี่
โอเค โอเคครับ
แล้วก็มันจะมีไม้เล็กอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
เราก็มาซุกใส่
อ๋อ
ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
ใส่ใช่
โอเคค่ะ
ต่อไปเราจะไปสถานที่เล่นว่าวกันครับไปกันเลย
จะเป็นว่าวแบบสำเร็จนะคะแล้วก็ให้ จะมีตัวนี้มาให้ประกอบนะคะอ่าน้องกันประกอบเลยลูก
โอเค
โอเค
อึด
อ๋อได้ไหมลูก ได้ไหมคะ
อืม อืด
อืมสำเร็จแล้วพ่อกับแม่ช่วยประกอบนะคะ
อ่ะตัวนี้ นะ ด้านหน้า นะครับ
ค่ะ
เอามาดิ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 ก่อนมาดิก่อนมาดิว่าวสำเร็จนกอินทรีอันนี้
โอ้
หนูชอบเป็นนกฮูกอ่ะ
อ่าโอเค
<laughs> ว่าวนกฮูกนะลูกเนาะ
นกอะไร
นกฮูกเหรอมั้ง
เป็นว่าวนกนะคะ ก็เป็นว่าวสำเร็จค่ะทีนี้เราก็จะมาใส่ตัวนี้เลยนะคะ
โอ้
มันก็ต้องกลับบ้านก่อน
กลับได้ สวยมาก
ทำไมอ่ะเอ้า มันหลุดอะค่ะ
งั้นให้พ่อทำไหม
พ่อทำไม่เป็นหรอก
พ่อทำเป็น
ทำเป็นไหนอย่างนี้หรือเปล่า
เออฮะ
ฝั่งทางนี้อย่างนี้หรือเปล่าน้องกันขอดูหน่อยอย่างนี้หรือเปล่าลูก
ครับ
ไม่ใช่มันต้องเอียงมาทางนี้นี่ไงได้สำเร็จแล้ว
โอเค
เอ๊ะมันนี่มันต้องขึ้นทางไหนน้องกันขึ้นถูกไหมต้องต้องตรงนี้ไม่ใช่เหรอน้องกันออกผิดข้างผิดผิดอันละมาทะลุอย่างนี้ โอเคค่ะได้แล้ว โอเคค่ะ
โอ้เฮ้ยก็อย่าบัง
อือหือ
โอ้โห สวยมากเลยค่ะ
อืมพอแล้ว
เราจะมาเล่นตรงนี้กันนะครับลมกำลังดีด้วย
ลมไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงลองดูว่าจะขึ้นไหม ไปแล้ว <laughs> นะคะลมกำลังมาอ้าว
อ่ะพร้อมพร้อมพร้อมน้องการ หนึ่งสองสาม
เยอะ
อ่ะหยุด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 
ได้ใช่ไหมโอ้ยอย่าพันกันนะ เฮ้ยลมกำลังมาสวยมากเลยค่ะ อ้าวสูงมากเลยทีนี้ มองไม่เห็นเลย ว่าวนกนะคะว่าวนก ถ้าออกมาก็เหมือนนกสวยมากเลยค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะ ตอนนี้น้องก็ถือว่าวนะคะ ติดลมแล้ว <laughs> ว่าว ตอนนี้ก็ว่าวติดลมแล้วนะคะก็รอลุ้นว่าเชือกจะหล่นไหมคะ <laughs> ซื้อเชือกเพิ่มนะคะ ก็ ใจละใจละยี่ยี่สิบบาทใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อ๋อน้องเล่นสนุกน้องมากเลยเนี่ย โอ้ยสวยมากเลยค่ะ จริงๆแล้วเรามาถ่ายคลิปนี้เพราะว่าที่เราเล่นว่าวเมื่อคลิปก่อนนะคะ มีคนค้นหาเยอะนะคะ เราก็เลยไปซื้อว่าวที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ติดลมแล้วค่ะ
มีนกมาเล่นด้วย
ตอนนี้น้องสนุกมากไหมคะ สนุกไหมคะลูก
สนุกมากเลยค่ะ
โอ้ยเหงื่อแตกมากเลยลูกแม่อะไรน้องการสนุกมากไหมครับลูก สนุกไหม
สนุกครับ
อ่าสนุกครับ ตอนนี้น้องก็
ดูดิแม่ขยับให้ด้วยแม่ดูแม่ดู
<laughs> ไหนไหนไหนโอเคครับ
สนุกมากเลย
อ๋อสนุกมากเลย ไอแค่โอเคไอก็เอาว่าวลงแล้วนะคะ เอาว่าวลงค่ะ นะคะ เพราะว่าน้องเลิกเล่นแล้ว <laughs> ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะ
Oh no!
นี่ก็เราก็เอาว่าวลงนะคะโอเคค่ะลงแล้วพ่อกำลังทำอะไรกันเนี่ย
เก็บเชือก
พ่อกำลังเก็บเชือกนะคะ
อ๋อครับครับครับ
พ่อกำลังเก็บเชือกนะคะ อ่ากำลังเอาลงอีก ค่ะ เอาลงแล้วนะคะ สนุกมากไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
อืม จะมาเล่นอีกไหมคะ
และอีไปถึงตัวอาจารย์เลยว่าอยากจะให้ว่าไปถึงตัวอาจารย์เลย
อ่าไปถึงดวงจันทร์เลย
วันนี้สนุกมากเลยค่ะโชคดีที่วันนี้มีลมครับอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ และทุกคนก็ต้องมาดูพวกเราเยอะๆด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย